ในคลิปนี้นะคะ อันจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปขุดมันกันค่ะ นี่ก็คือมันสำปะหลังนะคะ หรือว่ามัน 5 นาทีอะค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นแม่กำลังตัดอยู่เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของต้นนะคะ เราค่ะจะต้องตัดออกมาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวในส่วนนี้เขาจะเอาไปปลูกใหม่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะ เอาส่วนที่เป็นกิ่งอะค่ะ เป็นลำต้นนะคะ เอาไปปลูกนะ ก็เลาะใบออกให้หมดก่อนค่ะ ในส่วนข้างล่างนะคะ ทุกคนก็จะมีหัวมันอยู่นะคะ ตอนที่ไปขุดอะก็ลุ้นมากๆเลยว่าแบบมันจะได้หัวใหญ่หรือเปล่านะคะ ต้นนี้จะมีกี่หัวจะเยอะไหม อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีมีดนะคะ ทุกคนก็จะมีเสียม แล้วก็มีจอบนะคะ จะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่อันมาขุดมันนะคะ แม่อันเขาบอกว่าปลูกไว้ประมาณ 7-8 เดือนนะคะ ก็ได้กินแล้วค่ะ เราก็จะต้องค่อยๆขุดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดแบบพอเราแบบรุนแรงค่ะ มันจะไปโดนมันนะคะ ก็ต้องแบบค่อยๆไล่ไปค่ะ ค่อยๆขุดดินไปนะคะ แล้วก็ดูว่ามันอยู่ตรงส่วนไหนบ้าง นี่ค่ะทุกคนเห็นปะ อันนี้ไม่ใช่รากนะคะ นี่คือหัวมันนะคะ กินยากเหมือนกันค่ะ <laughs> กินยากมาก เพราะว่ามันต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะนะคะ กว่าจะขุดได้แต่ละต้นแบบโห คือเมื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใช้เสียมนะคะในการขุด นี่เลยค่ะทุกคน อึ๊บ อึ๊บ ขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ ขึ้นมาฝั่งหนึ่งแล้ว นี่นะคะทุกคนค่อยๆโยกนะคะ โห แบบใช้แรงค่อนข้างเยอะเลยค่ะทุกคน ดึงจะได้แล้วค่ะ <laughs> ต้องช่วยกันนะคะ ไม่สามารถที่จะแบบทำคนเดียวได้จริงๆค่ะ ค่อยๆขยับนะคะ อึ๊บ ขึ้นมาแล้วทุกคนนี่เลยนะคะ ก็จะมีแบบบางส่วนที่มันขาดไปบ้างนะคะ หัวใหญ่มากๆเลย เพื่อนๆเชื่อป่ะว่าต้นเนี้ยพอหลังจากที่ขุดออกมาแล้วอ่ะ มันที่ได้ออกมาค่ะ ประมาณ 9 กิโลอ่ะ เยอะมากเลยนะเนี่ย แล้วเราก็มาล้างนะคะ ที่เขาไปทำมันเชื่อมค่ะ ก็คือมันอันนี้นะคะ มัน 5 นาทีหรือว่ามันสำปะหลัง อันนี้วิธีการปอกนะทุกคน นี่เลยค่ะ เราจะผ่านะคะ แล้วก็ แกะเปลือกค่ะ พอเราผ่าไปเนี่ยมันก็ จะถึงไอ้เนื้อขาวๆพอดีนะคะ ส่วนที่ทั้งหมดเนี่ยนี่คือเปลือกนะคะ ทุกคนทานไม่ได้นะ ต้องเอาทิ้งค่ะ เห็นปะ ขาวๆอวบๆนะคะ น่าทานมากเลยอะ นี่นะทุกคน อันนี้เป็นเทคนิคของการปอกมันนะคะ เราจะไม่ได้ใช้มีดสำหรับปอกผลไม้นะคะ แต่ว่าเราจะผ่าค่ะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นเทคนิคที่หลายคนอาจจะไม่รู้นะ อันก็เพิ่งรู้เหมือนกันค่ะ พอเราได้มันมาเสร็จนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาปิ้งนะคะ ไปเก็บเองกับมือนะคะ แล้วก็ได้ทานแบบสดๆค่ะ น่าอร่อยที่สุดเลย นี่นะคะ ก็จะเป็นมันที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้นี่เอง ก็ไปทำได้หลายเมนูนะคะ เราจะเอาไปนึ่งแล้วก็เอาไปกินกับน้ำตาลก็ได้ค่ะ เอาไปจิ้มน้ำตาลนะคะ หรือว่าจะทำมันเชื่อม แต่ว่าของอันน่ะ คืออันอยากจะทานแบบที่มันเป็นแบบ original นะคะทุกคน แบบเอามาปิ้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งช่วงหน้าหนาวนะคะ ได้ทานมันปิ้งแบบนี้ โอ้โห แบบอร่อยที่สุดเลยค่ะ เนื้อด้านในนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยทุกคนเห็นปะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ